โทษของกัญชา ข้อที่หนึ่ง เมื่อมีการใช้กัญชาแล้ว จะทำให้อารมณ์ร้ายผิดปกติ โกรธง่าย ขี้โมโห
โทษของกัญชาข้อที่สอง เมื่อเสพกัญชาแล้วจะทำให้เกิดการคลื่นไส้อาเจียน
ข้อที่สาม โทษของกัญชา ต่อเด็กนักเรียนทำให้ความคิด ความจำแย่ลงส่งผลให้เรียนไม่ทัน ไม่รู้เรื่อง
โทษกัญชาของข้อที่สี่ ผู้ที่ใช้กัญชาจะมีอาการร่าเริงผิดปกติ หัวเราะง่าย ชอบยิ้มเอง
โทษของกัญชาข้อที่ห้า ถ้าใช้กัญชามากไป อาจจะกระตุ้นภาวะซึมเศร้าและไบโพลาร์
โทษของกัญชาข้อที่หก ผู้ที่ใช้กัญชาจะมีอาการเหม่อลอยนั่งยิ้มเอง
โทษของกัญชาข้อที่เจ็ด ผู้ที่เสพกัญชาแล้วจะมีอาการอ่อนล้า เพลียง่าย ง่วงบ่อย
โทษของกัญชาข้อที่แปด ผู้ที่ใช้กัญชาจะมีอาการประสาทหลอน หูแว่ว วิตกกังวล
โทษของกัญชาข้อที่เก้า ผู้ที่ใช้กัญชา จะมีอาการ ตาแดง ปากแห้ง หิวง่าย และหัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ
ข้อที่สิบ โทษของกัญชาต่อเด็กนักเรียนทำให้มึนงง ปวดหัว สมาธิสั้น